Surprise, motherfucker.
เออสวัสดีฮะ วันนี้อยู่เกม Minecraft Mod One Piece part ที่ สิบแปด กันแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ไปทำการ ไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ให้เอ่อ skeleton นะครับ ยิง creeper ผมก็ได้แผ่นมาสองแผ่นนะครับ แล้วก็ไปเจอเรือลำหนึ่ง แล้วก็เจอเอ่อเหมือนกับที่เกิดซอมบี้เนี่ยที่เป็นหินเขียวอ่ะอีกแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ได้ป้ายชื่อมาอัน <laughs> ซึ่งเราจะไม่มีสัตว์เลย ติดไม่เป็นด้วย ใส่ไม่เป็นด้วยนะครับ แต่ก็เก็บเก็บไปก่อน นะครับเพราะว่าเรา มีอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว จัดก่อนครับจัดก่อน นะครับซึ่ง part นี้นะครับเราจะสร้างประตูนรกครับผม obsidian อยู่ไหนแล้วโอ้นี่มีเก้าก้อนน่าจะพอนะ เดี๋ยวต้องสร้างไฟแช็กด้วย เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟแช็กสร้างไงและลืม จำได้ว่าต้องใช้ก้อนกรวดไม่ใช่ก้อนกรวดดิหินกรวดอะหินที่ได้มาจากกรวดนี่ไงโอ้โหมีอยู่ก้อนอ๋อหินเหล็กไฟ มีอยู่ก้อนเดียวด้วย มันสร้างไงล่ะนะ โอเค ครับ ตู้มี guidebook นี่ว่ะ ไม่ใช่เป็นประโยชน์เลย เออ ประตูนรกนี่มันต้องใช้ความรู้ดั้งเดิม นะครับฟุบนี่ใช้โปรบินไม่ใช่อะ สร้างตรงไหนดี เอาแบบไกลๆบ้านหน่อยครับมันหลอน <laughs> เสียงมันหลอนนะตอนนี้มันแบบวีวีวีนะตอนนี้มันกำลังจะวาร์ปอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวสัตว์อ่ะตรงนี้ละกันนะ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวตาลายครับควันสโมกเนี่ย หนึ่งสอง เอานี้มาหน่อยครับเราไม่อยากเปลืองบล็อกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ น่าจะประมาณสี่ครับ เอ้ยเจอนี่ไงเปลืองไปแล้วหนึ่งก้อน เออ อ่ะ ไม่พอเว้ย มันยังขาดอีกสองก้อนน่ะหรือก้อนเดียว ต้องใช้เวลาขุดยาวๆอีกเนี่ย เออ ขุดนาน นะครับเลยไม่อยากต่อพลาด <laughs> โอ้ ได้แล้ว อ่ะ ขาดอีกสองก้อนเอ้ยไข่ก้อนเดียว นี่เลยเพื่อนเพื่อนจ๋าเราขอขโมยก้อนนี้นะ ดูเดี๋ยวมันเอาไปติดอะไรครับไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย ตรงนู้นก็เรียกได้ เอ้ยเดี๋ยวถ้าตูขุดตรงนี้แล้วตูจะขึ้นยังไงล่ะ มันต้องวางบล็อกไว้ก่อนครับ อ่ะ ก้อนเดียวเสียเวลาเนี่ย โถเพื่อนจ๋า อ่ะเออน่าจะได้แล้วมั้ง โอ้ พลาดนิดเดียว ชีวิตจบเลย เออกูตายแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้มีหลุมอยู่ เคยเจอหลุม ผมว่าเธอมาหาตอนนี้ผมตายแน่ๆเลย นะครับน่าจะอยู่ด้านล่างครับ ชิปหายแล้วชิปหายแล้ว โอ้โอ้จะอุ้ยวางก้อนผิดอ่า แม่งเอ้ยพลาดพลาดอย่างแรง อ่ะ มา เราจะไป เราจะไปหาหลุมเรากันนะครับขี้เกียจขุดและ เดี๋ยวถ้าเกิดปางตายเมื่อไหร่ก็ค่อยขุดลงแบบเมื่อกี้ มันอยู่ตรงไหนแล้วครับ นั้นเปล่าวะ ใช่ครับเพราะในนี้มันไม่มีดินนะครับเอ้ยมันไม่มีบล็อกไม้แน่นอน ตรงนี้นะประมาณ part ห้ามั้งที่เราเคยล่วง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save my life ก่อน save my life ก่อนโอ้ยเกือบไป ที่ประมาณตรงไหนวะประมาณตรงนี้มั้ง ขุดหน่อยครับเราจะขุดเจาะ <laughs> ขุดหาช่องทางที่เราเคยลงมาเมื่อกี้ เคยลงเมื่อครั้งอดีต นี่เจอเร็วโอ้โห ได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวโซนโซน ติดไฟไว้หน่อยครับเผื่ออาจจะต้องใช้บ่อยนะครับเส้นทางนี้ <laughs> อาจจะล่วงบ่อยอ่ะ โซน ขุดอืมได้ทันที บายมูเอา ขุด obsidian นะครับ <laughs> ก้อนเดียวมีปัญหาเยอะเนี่ย อ่ะ ไอหอยทากออกไปเลย เราจะไล่มันออกไปครับ ไป ขุดเก็บก็ได้ ข้างล่างรู้สึกจะมีบล็อกหินอยู่ก้อนหนึ่งใช่ป่ะถ้าไม่มีก็ล่วงลงอีกครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค โอ้ ไหนวะนี่ครบสักทีขี้เกียจกลับไปขุดใหม่นะครับขุดจากตรงนี้แหละ อ่าตรงไหนแล้วเอานั่นนั่น หวังว่าคงได้นะ ผมว่ามันได้อยู่แล้วแหละนะครับ อ่ะ แมงมุมอย่าเจอ ฟุบนี่แห่ นรก ไม่รู้เราจะไปเกิดตรงไหนนะครับในในนรก เอาเพชรมาหน่อยสิ เราจะคราฟเพิ่ม เอาไม้ไปด้วยครับ เอาแบบเยอะๆเลยหนึ่งสามไม่เอาแล้ว เอาแปดครับ pickaxe ต้องเอาแปดเท่านั้นไม่แปดเราไม่เอาครับ แปดนี่วิ่งคงทนหนึ่งมีประสิทธิภาพเยี่ยมนี่ของดีด้วย เราจะทำการ teleport ไปแล้วนะ คุณมีโลกใหม่อ๋อโลกใหม่ ขอบคุณครับโอ้โลกใหม่นี่เล่นเอางงกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ต้องมาพิกัดด้วย กันลืม อ่า H E L L แปลว่าประตูนรกนะครับ Door Hell โอเคคราวนี้เราก็ไม่หลงแล้วนะครับ ไม่ว่าอยู่จุดไหนของแมปของนรก ใช้ warp zone หน่อยปลิดปลิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะก้อนอะไรอะ อุยน่าสนใจมาก นะครับมันน่าทึ่ง เนตอะ Nether Quartz มันก้อน what the fuck ก้อนอะไร นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเข้ามาในนรกตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับซึ่งโคตรเก่ากำกึกเลยกำกึกเลย โอ้โห ท่าทางจะอลังการนะเนี่ย เดี๋ยวไอ้เอ้ยปราสาทขอบคุณครับ โอ้ผมนี่ซึ้งใจ ขอบคุณที่เกิดใกล้ๆกันนะ นี่แน่ ใช้พลังนี่ยิงซะเลยดูสิมีอะไร drop ปะ มีก้อนเออเหมือนกับดินปืนใช่ป่ะ มันคือก้อนอะไร เออใช่ดินปืน มีอีกอะ บุ๊บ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  เอ่อตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับก็คือ พอผมเข้า map เมื่อตะกี้นะครับมันก็ทำการหลุดเด้งมาหน้านี้ครับ แล้วก็พอผมเข้าเกมแล้วก็เข้าไอ้ map map ไอ้ save ที่ผมเล่นอยู่อะนะครับมันก็ขึ้นหน้านี้ครับผม นะครับรู้สึก <laughs> โอ้มันจะมีปัญหาครับผม โอเคขอใช้เวลาแก้สักครู่นะฮะนี่ครับโชคดีนะที่ผมสำรองไฟล์ save ของ เอ่อของตัวเกม Minecraft ก่อนที่จะสร้างประตูนรกนะครับ อืมเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบสำรองข้อมูลเอาไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์คลิปโปเออไม่ไม่ไม่เกมนะครับเกมเกม สร้างใหม่ก็ได้ครับ นิดหน่อยเอง ไปขอให้เบิ้ลสี่ไปเลยเบิ้ลสี่ skill มีประสิทธิภาพเอ้ยนี่ไงโอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะขอบคุณครับเอ้ยจะแตกแล้วจะออกแล้วโอ้มันเงียนไม่ใช่ขอให้เกิดที่เดิมเถิด ที่เดิมเถิดอืมจะเผาป่าแล้วไปแล้วเนาะ ข้าจะไปค้นพบโลกใหม่ New World เอ้ย มัน mark ไว้ด้วยเหรอ อ๋อบางที mark เนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวที่ save นะครับมันอาจจะเกี่ยวที่ตัว mod นะครับที่ mark เนี่ย มันคงจะไม่เกี่ยวที่ตัว save นะครับ อืมทางไหนละทางนี้ใช่ปะเดี๋ยวต้องปัก torch ด้วย กันหลงกันหลง อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ลงมา ก็ตรงนี้ ก้อนนี้เราไม่เอาเลยนะครับขี้เกียจขุดเรารู้นะว่ามันคือก้อนอะไร ก้อน เอออ่ะตูลืมก็ได้ เฮ้ยเข้าไปได้เปล่า หาทางเข้าไม่เจอขุดแม่งเลย อ่ะเจาะตรงนี้แหละมาแล้วจ้า พังครึ่งด้วย โซนอยู่ไหนโซนที่นี้จำเป็นมาก เพราะมันกว้างฟรึบปุ๊บปุ๊บ วีดแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาแป๊บเดียว โอ้ย หลงทางนี้แหละเฮ้ยกลาง อุ้ยทองโอ้โห เออซึ้ง เอาเสื้อไปแปลงเป็นก้อนด้วยเอาไปหลอมคืนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีโอ้โห เพิ่งรู้ว่ามันมีทองในนี้ด้วย อ่ะไฟก็เอาครับ เจออะไรเอาหมดครับในกล่องเนี่ย เว้ย กลับไปนี่เราจะไปเปิดกล่องกันเลยโอ้โหเยอะเยอะมาก เจ็ดเครนี่มันเพชร เอ้ยวูดเนเธอร์คืออะไร มันคืออะไร รู้สึกว่าจะเป็น seed ด้วยใช่ป่ะปลูกได้ อืม มีอีกป่ะ เราดีใจมากที่เราเจอกล่องเนี่ยเนี่ยเพชรด้วยนะ สุดยอดม้านี่อึดแน่นอน เป็นไดฮาร์ดเลย นี่ลงได้ปะลงไม่ได้ แง่ ตัน อ่ะซ้ายอีกนี่ไงที่สปาก้อนทองมันชื่ออะไร จำบ่ได้แล้ว อืมทางนี้ต่อ เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋ออ๋อปักเอ้ยไม่ใช่ปักดิอันนั้นนะครับมี mark อยู่ลืมลืม นะครับเพราะถ้าเกิดผมไม่มี mod mark เนี่ยนะครับลืมหลงแน่นอน หลงปุ๊บนี่ซวยเลย อืมอ่ะ มาสำรวจให้หมดนะครับ โอ้ยหิวแล้วหิว นะครับต่อให้เทพยังไงมันก็ยังหิวนะครับ ทางไหนต่อดีเนี่ย ตอนนี้ปฏิบัติการค้นหากล่องทองเราจะได้ไม่ต้องขุดนะครับ แค่หาเจอเราก็อิสระ เสรี มีอำนาจที่จะเปิดกล่อง เนี่ยครับ อีกแล้วไม่ต้องเลยไม่ต้องยุ่งเลย งอน นะครับทำตัวเสียเวลา งอนอย่างแรง ไม่ต้องยุ่งเลยครับเฮ้ยกัง เรามายังว่าตรงนี้ ขุดหน่อยครับขุด เปิด อ๋อยังไม่มาเยี่ยม เยี่ยมอุ้ยตกใจโอ้ โครงกระดูกครับเห็นอยู่ อืมฐานหินนะ เอาให้หมดนะครับ ไม่ว่ามันคืออะไร โอ๊ยโอ๊ยกระตุกอย่านะอย่าอย่าอย่า อย่าค้างอีก อย่าค้างอีกนะขี้เกียจ ขี้เกียจทำใหม่แล้วอุตส่าห์เจอของก็หลายหลายอย่างเอ้ยนี่ก้อนทองไม่ใช่ดีได้แท่งมาแล้วนะครับแท่งไฟ อ่ะดับให้ด้วย ผมคนดีอยู่แล้ว ทั้งดีทั้งหล่อโอ้โห ชมนะไม่อาย โอเคเก็บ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  ของพวกนี้เอ้ยตรงนี้เอามาแยกก่อนนะครับ นี่ก็ด้วยเพราะเราอาจจะต้องเจออีกต้องใช้ด้วย ดาบทองอ่านอ่านอ่านไม่เอาเลยเนอะเยอะแล้ว ฟึบเดี๋ยวเดี๋ยวฟึบ อู อูมามิเลย อูมามิ อ่านทองต้องเอาอยู่แล้ว อ่านธรรมดาแล้วไม่เอาแล้วนะครับ นะครับแล้วดินนี้ด้วยเอาไปขุดแล้วไปปลูกที่บ้านได้เปล่าปลูกในโลกที่มันไม่ใช่โลกนรกอ่ะน่าจะได้มั้ง น่าจะได้นะครับคิดว่า คิดนะครับคิดว่า อืมไม่เป็นไรเรามี guidebook นะครับ guidebook เอ้ย guide craft ที่จะรู้ว่ามัน craft ยังไงบ้างนะครับ ผมนี่โคตรโกงเลยเนี่ยโกงหมดซะทุกอย่าง อมตะก็อมตะ มีไกด์มีไกด์นำทางด้วยในการ craft แล้วก็มี มีพลังพิเศษที่สามารถบินได้ โกงไปหมดเลย โอเคครับโอ้ย ใช้เวลานานไปหน่อยครับในการ ไปหาของมา เนี่ยได้ดาบทองมาบานเลยนะครับจะเจ๊งบ้างล่ะ แบบสภาพดีบ้างล่ะ นะพร้อมกับก้อนทองแล้วก็ทองแบบอันเล็กๆนะครับอันนี้ได้ครีมแมกมามาอันเดียวผม เพราะว่าตัวเยลลี่นี่หายากยากกลับแล้ว กลับบ้านเรา โอเคโอ้ย โอ้ย นะครับเหมือนกับทำชั่วอะไรไว้นะครับแล้วก็ไปนรก <laughs> โอเคเราไปดูกันนะวิธีการครับ เอ่อ อะไรนะ เครื่องทดลองนี่ไงครับ เดี๋ยวนะยังไงแล้วตูลืมเนี่ยหินเอ่อ Nether quartz นะครับทำเครื่องตรวจจับแสงแดดได้ นะครับจะทำไปทำเพื่อเพื่ออะไร ผมเราไม่เข้าใจจริงๆแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนสิ่งใดนะครับมีดาบก่อนสิ่งอื่นใดเลยครับทอง เอามา เราจะมา <laughs> เราจะมาคาบกุญแจ แค่คิดว่าฉันลืมแล้วสินะไม่ ทองแหละจำแม่น สี่ดอก เยี่ยมห้าดอก มา เปิดกันหน่อยแล้ว ของเนี่ยไปเก็บตรงไหนเดียวเนี่ยเริ่มเต็มแล้ว อันนี้ครับสิ่งสำคัญนะครับ ดาบทองแล้วก็เก็บไปในนี้แล้วกัน เอ่ออันนี้ด้วยก้อนทองเงิน นี่ด้วย อันไหนที่ผมคิดว่ามันน่าสำคัญนะครับ โอ้โหในนี้อีกบาน นี่ด้วยนี่ด้วย เยอะเลย เล่นเอาเก็บไม่ถูก อืมเก็บเก็บไปก่อนนี่ครับปลื้มสุดก็อันนี้แหละปลื้มสุด อืม ฮะมีอีกไหม โอเคค่อยจัดก่อนละกันนะครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับ อยากเปิดกล่อง ใจจะขาดแล้ว ก็คนมันชอบลุ้นฟึบฟึบโอ้เออเออเออฟึบฟึบฟึบ อีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อบ้างเหรอของสโมกเนี่ย นะตูเบื่อจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวยังไงแหละ ตูลืม อ๋อนี่ด้านล่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟลุปแน่ได้มาแล้ว วางตรงไหนดีตรงนี้เลยแปะเลย แปะ รู้สึกมีถังด้วยใช่ป่ะถังถังเติมน้ำอะ ถังอยู่ที่ไหนแล้ว นี่ถัง หืม หม้อปรุงยาเออใช่ ใส่เข้าไป ตรงนี้เดี๋ยวเอามาแก้หน่อย ทำเป็นหลอดไฟ <laughs> ทำเป็นหลอดไฟแบบ automatic หน่อย แบบมีระดับนะครับแบบไฮโซหน่อย เดี๋ยวค่อยทำแบบเปิดปิดได้ เอ๊ะ มันคราฟไงแล้วลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน ลืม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 มันคราฟไงแล้ว อยู่ไหนแจ๊ ไกด์บุ๊ก มีประโยชน์สุดๆเวลาคราฟอะไรไม่เป็นเนี่ย อืม หาไม่เจอเว้ย อ๋อใช้สี่ช่องได้อันนี้หนึ่งก้อน แล้วก็ใช้ redstone จะได้เป็นหลอดไฟนะฮะ โอ้เข้าใจแล้ว ไอเข้าใจแล้ว เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แหมนึกว่าจะ craft แบบยุ่งยากสิ อ่ะสิบสามอ่ะอย่างนี้เลย ฟิง หกก้อนก็เหลือเฟือแล้ว redstone ด้วย redstone อยู่ที่ไหน นี่เรามีเยอะ ได้หลอดไฟหลายดวงแน่ แต่จะเอาแค่สองดวงพอนะครับ หรือสามดีเอาสองดีกว่านะ สองดวง อ่ะ แล้ว เธอทำหลอดไฟเดี๋ยวค่อยมาทำละกันนะฮะ โอเคสำหรับ Minecraft Mod One Piece Part ที่ สิบแปด นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ